ดร.ณัฐ ชำแหละ เก้าสิบสาม ปีประชาธิปไตย ผู้นำอ่อนแอ แย่งอำนาจไม่จบ ดร.ณัฐวุฒิ วงศ์เนียม หรือดร.ณัฐ นักกฎหมายมหาชน ได้ให้ความเห็นเพื่อประโยชน์สาธารณะว่า ในวันครบ เก้าสิบสาม ปี เปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง โดยคณะราษฎรได้นำรูปแบบรัฐธรรมนูญ และระบบรัฐสภามาใช้ในประเทศไทย เพื่อให้ราษฎรปกครองกันเอง แต่ประชาธิปไตยทั้งในรูปแบบและในเนื้อหายังถูกหน่วงรั้งประชาธิปไตยจากการแย่งชิงอำนาจในการปกครองประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการได้มาซึ่งอำนาจปกครอง ผ่านระบบการเลือกตั้งจากประชาชน หรือการได้มาซึ่งอำนาจนอกเหนือวิถีทางรัฐธรรมนูญ ล้วนแต่เป็นการแย่งชิงความเป็นใหญ่ และใช้อำนาจรัฐในการปกครองประเทศ โดยไม่คำนึงถึงคุณภาพ ความรู้ ความสามารถของผู้นำประเทศ ซึ่งในการปกครองประเทศ คณะราษฎรมีเจตจำนงมุ่งหมายให้ประชาชนปกครองกันเอง และจำกัดอำนาจกษัตริย์ให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ เป้าหมายเพื่อให้ประชาชนสยามมีสิทธิ เสรีภาพ ความเสมอภาค และความเท่าเทียมกัน โดยนำหลัก หก ประการ เป็นเรือธงนำทางในการปกครองด้วยสามัญชน ดร.ณัฐกล่าวว่า ผ่านมา เก้าสิบสาม ปี ประชาธิปไตยยังถูกหน่วงรั้ง ประชาธิปไตยในเนื้อหา บางครั้งประชาธิปไตยครึ่งใบ บางครั้งประชาชนถูกกดขี่ ข่มเหง จากการออกแบบกฎหมาย ใช้เฉพาะชั่วคราว เช่น ธรรมนูญการปกครอง มาตรา สิบเก้า สมัยจอมพลสฤษดิ์ แต่ประชาธิปไตยแบบไทยๆ แตกต่างตะวันตก ประเทศชาติยังดำรงอยู่และเดินหน้าต่อไปได้ เหตุที่เป็นเช่นนี้ การออกแบบรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฉบับประชาชน ได้สร้างเครื่องมือและออกแบบ ห้า องค์กรอิสระ และออกแบบระบบศาลคู่ อาทิ ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลปกครอง เพื่อตรวจสอบถ่วงดุล การใช้อำนาจรัฐ และถ่วงดุลในระบบรัฐสภา จะเห็นได้จาก บางครั้งสถานการณ์พิเศษ รัฐพันลึก อาทิ ตุลาการภิวัตน์ในสถานการณ์ต่างๆ ในอดีตที่ผ่านมา แม้จะออกแบบรัฐธรรมนูญ ฉบับที่ ยี่สิบ ที่เรียกว่า ฉบับปราบโกง เพื่อยกระดับการปราบปรามการทุจริตก็ตาม เช่น กรณีละเมิดมาตรฐานจริยธรรม อย่างร้ายแรง เป็นอำนาจของปปช.ส่งศาลฎีกา เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ตามมาตรา สองร้อยสามสิบห้า วรรคหนึ่ง กไก่ วรรคสี่ ส่งผลตัดสิทธิการเมืองตลอดชีพ หรือกรณีออกแบบเครื่องมือให้แก่กกต.กรณีให้อำนาจกกต.แจกใบส้ม ใบดำ ล้วนเพื่อปราบปรามทุจริตการเลือกตั้ง ยกระดับการปราบโกง แม้รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่ได้บัญญัติให้นายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งโดยตรง แต่นำมาผูกโยงในบัญชีของพรรคการเมืองในมาตรา แปดสิบแปด โดยกำหนดขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากพรรคการเมืองที่มีสส และในรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ให้อำนาจสสเลือกนายกรัฐมนตรี แต่จะต้องไม่มีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ แม้ภายหลังดำรงตำแหน่งแล้วอาจถูกสอยโดยศาลรัฐธรรมนูญได้ ดร.ณัฐกล่าวว่าเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะการออกแบบศาลรัฐธรรมนูญใช้โมเดลของเยอรมันในการคุ้มครองฝ่ายนิติบัญญัติเสียงข้างน้อยคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนและให้มีอำนาจตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญตามมาตรา ห้า ประกอบมาตรา สองร้อยสิบ พรป.ว่าด้วยการพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ด ปัญหาวิกฤตผู้นำประเทศผ่านมาทุกยุคสมัยแต่ละรัฐบาลเป็นตัวบ่งชี้ว่าประเทศไทยก้าวหน้าประชาธิปไตยในรูปแบบและเนื้อหาหรือไม่หากพิจารณาจากรูปแบบประชาธิปไตยให้ดูจากเนื้อหารัฐธรรมนูญหากดูจากรูปแบบประชาธิปไตยในเนื้อหาให้ดูวิธีการได้มาอำนาจในการปกครองประเทศไม่ว่าจะเลือกตั้งหรือยึดอำนาจไม่ว่ากรณีใดๆแต่ประชาชนในประเทศจะอยู่รอดหรือไม่จะเน้นปัญหาปากท้องมากกว่าการตื่นตัวทางการเมืองในการใช้สิทธิเลือกตั้งและความมั่นคงทางประชาธิปไตยแม้ภาวะผู้นำในรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีปัจจุบันจะตกต่ำลงทั้งปัญหาภายนอกภายในประเทศประชาชนต่างกระแสเรียกร้องให้ยุบสภาลาออกล้วนบ่งบอกถึงความชอบธรรมในการบริหารประเทศของผู้นำประเทศหากขาดไร้ซึ่งเสถียรภาพทางการเมืองย่อมส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจระดับมหภาคโดยรวมย่อมกระทบต่อปัญหาปากท้องประชาชนโดยตรงแต่ในมิติทางการเมืองเป็นเพียงการแย่งชิงอำนาจของพรรคการเมืองในสภานักกฎหมายมหาชนกล่าวอีกว่าแต่ในมิติทางกฎหมายมหาชนให้ดูที่รวมเสียงในสภาการสร้างภาพว่ารวบรวมเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งเพื่อปรับโฉมคณะรัฐมนตรีใหม่เป็นการแย่งชิงอำนาจเกิดขึ้นในขณะที่ม็อบที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะใช้ชื่อกลุ่มอะไรล้วนเป้าประสงค์เรียกร้องให้ทหารเข้ามายึดอำนาจตามโมเดลปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังนั้นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดทรงประกาศสละราชสมบัติซึ่งมีสาระสำคัญที่ว่าข้าพเจ้าเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิมให้แก่ราษฎรโดยทั่วไปแต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใดคณะใดโดยเฉพาะเพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาดและโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎรเจตจำนงให้ประชาชนปกครองกันเองแต่สามัญชนแย่งชิงอำนาจการปกครองประเทศยังไม่จบสิ้นแม้ผ่านมา เก้าสิบสาม ปีเป็นการเหนี่ยวรั้งประชาธิปไตยเป็นได้เพียงประชาธิปไตยในรูปแบบมากกว่าประชาธิปไตยในเนื้อหาการออกแบบสวในระบบรัฐสภาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเพื่อถ่วงดุลคานอำนาจในระบบรัฐสภาโดยมีแนวคิดแรกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่เรียกว่าพฤฒิสภาต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เปลี่ยนชื่อให้เป็นวุฒิสภามีหน้าที่กลั่นกรองและตรวจสอบกฎหมายในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ให้อำนาจสมาชิกวุฒิในการอภิปรายฝ่ายบริหารได้ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเพิ่มอำนาจให้เลือกบุคคลผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระและบางตำแหน่งที่รัฐธรรมนูญกำหนดแต่การแย่งชิงอำนาจปูทางเข้าสู่ตำแหน่งโดยทุจริตการเลือกสวเป็นกระบวนการได้มาซึ่งอำนาจนิติบัญญัติเป้าหมายเพื่อกุมอำนาจสภาและควบคุมอำนาจให้ฝ่ายนิติบัญญัติเป็นไปในทิศทางที่ต้องการแม้การออกแบบรัฐธรรมนูญฉบับแรก สองพัน พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มีเพียงสภาเดียว แต่การกุมอำนาจในสภาสูง บางพรรคการเมืองในปัจจุบัน เป็นกระบวนทัศน์ระบบรัฐสภาที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่การใช้อำนาจตรวจสอบการทุจริตของกกต องค์กรอิสระ เล่นพรรคเล่นพวก ใช้ช่องเทคนิควิชามารทางกฎหมาย เกี่ยงกันใช้อำนาจ โดยไม่สนใจบทบัญญัติของกฎหมาย ส่งผลให้คดีที่ตรวจสอบไต่สวนล่าช้า และมีธงล่วงหน้า โดยผลประโยชน์เฉพาะหน้า เป็นแรงจูงใจให้บิดเบือน เป็นส่วนหนึ่งของการเมืองในระบอบประชาธิปไตยตีบตัน หน่วงรั้วประชาธิปไตยเช่นกัน พฤติกรรม การวางตัวไม่เป็นกลางของผู้ดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระ บางองค์กร เพื่อรับใช้ฝ่ายการเมือง เป็นการหน่วงรั้วประชาธิปไตยเช่นกัน แม้ออกแบบองค์กรอิสระใช้อำนาจตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ แต่ปากว่าตาขยิบทำให้เกิดสองมาตรฐานในการใช้อำนาจ พวกใครพวกมัน ประชาธิปไตยในรูปแบบเนื้อหา รูปแบบการปกครองก็ดี ระบบรัฐสภาก็ดี องค์กรอิสระก็ดี และระบบศาลคู่ก็ดี ล้วนออกแบบสถาบันตามรัฐธรรมนูญ ยกระดับการพัฒนาประชาธิปไตยไปในทิศทางที่สมบูรณ์ แต่ปัญหาระบอบการปกครองในเนื้อหาในการใช้อำนาจปกครองประเทศ อยู่ที่คุณภาพของคน เหตุผลที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ เจ็ด ทรงไม่ยินยอมให้ราษฎรปกครองประเทศ เพราะคุณภาพคนต่ำ ทั้งการออกแบบรัฐธรรมนูญในสมัยนั้น อำนาจปกครองเป็นของกษัตริย์ จนนำมาสู่การยึดอำนาจ โดยรัฐธรรมนูญฉบับแรก มาตราหนึ่งบัญญัติให้ อำนาจในการปกครองเป็นของราษฎรทั้งหลาย และจำกัดอำนาจกษัตริย์ในมาตราสอง ดร.ณัฐกล่าวด้วยว่า หากผู้นำประเทศ ผู้นำรัฐบาล ขาดไร้คุณภาพ คนที่ต่ำ ย่อมส่งผลต่อการบริหารราชการแผ่นดิน กระทบต่อความเชื่อมั่นทั้งในและต่างประเทศ เพราะขาดภาวะผู้นำ บริหารบ้านเมืองอ่อนด้อย ไร้ฝีมือ ขาดความเชื่อมั่น ไม่ต่างจากซากปลักหักพัง ที่รัฐบาลล่มสลาย ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประชาชนทั่วสารทิศเรียกร้องให้ยุบสภาลาออก เพื่อเปลี่ยนผู้นำประเทศคนใหม่ บ่งบอกการพัฒนาประชาธิปไตยโดยตรง และนับถอยหลังการคืนอำนาจให้แก่ประชาชน